ตัวนี้เป็น Dual Volt Ammeter นะครับ สามารถวัดได้ถึง หนึ่งร้อย โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปในวงจรนะครับ มันก็จะบอกโวลต์บอกแอมป์ให้เลยนะครับ สะดวกสบายครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับ สายที่ให้มานะครับ จะมีอยู่สองเส้นนะครับ แบบนี้ เราก็นำมาเสียบได้เลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ เสียบผิดจะเสียบไม่เข้าครับ เสียบได้เลยครับ นะครับ สายสีดำกับสีแดงนี่นะครับ ใช้ต่อกับ supply ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟสำหรับเปิดหน้าจอ segment เนี่ยนะครับ ไฟที่ใช้นะครับ แรงดันอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์นะครับ สองเส้นนี้ สาย สายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูก่อนนะครับ โดยใช้ถ่าน เก้า โวลต์จับขั้วบวกขั้วลบธรรมดาครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ เนี่ยครับ เมื่อเราป้อนไฟแล้ว เซเว่น segment จะติดครับ ด้านบนเป็นโวลต์นะครับ ด้านล่างเป็นแอมป์ สามารถวัดได้ทั้ง หนึ่งร้อย โวลต์และ หนึ่งร้อย แอมป์ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อตัวชัดนะฮะ ตัวนี้ เริ่มต่อเลยนะครับ ผมจะนำสายสีเขียวต่อก่อนนะครับ เข้าที่นี่เลยครับเอาไขควงไขได้เลยฮะนำสายสีเหลืองนะครับ ต่อเข้าอีกด้านหนึ่งของชาร์จนะฮะ ไขให้แน่นครับ ตรงนี้ผมต่อแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ไว้นะครับ จะมีขั้วบวกขั้วลบ เริ่มแรกนะครับ ผมก็เอา ขั้วลบนะครับ มาจับนี่ฮะ ขั้วบวกนะครับ เอามาจับกับสายสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่นนะครับ สักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ขั้วลบ ตรงนี้นะครับ ทางด้านสีเหลืองนี้นะครับ ต่อไว้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับ โหลด ผมเตรียมโหลดมาครับ เป็น ไฟสปอตไลท์ ขนาด ยี่สิบ วัตต์ฮะ เดี๋ยวผมขอหันหน้าไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเวลาเปิดแล้วแสงมันเข้าตา ตัวนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ สปอตไลท์ สายสีน้ำตาลของสปอตไลท์เป็นไฟบวกนะครับ สีน้ำเงินเป็นไฟลบ เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ที่เสียบไว้ตรงสีเหลืองเป็นไฟลบนะครับ ให้ต่อเข้า กับโหลดไฟลบนะครับ แล้วก็ ที่โหลดไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟได้เลยนะครับ สังเกตที่ตัว Dual Volt Ammeter นะครับ จะบอกค่าที่วัดได้นะครับ วิธีการต่อก็เป็นแบบนี้แหละครับ ต่อไม่ยากนะครับ